องลูกครึ่งอะไรคะ เพชรบุรีขอนแก่นค่ะ น่ารักมากมาย อะไรนะอ่านไม่ทัน มองน้องเพลิน มองแล้วไม่เบื่อ ขอบคุณนะคะ อยากเห็นตอนไม่มีฟิลเตอร์ ตาโตแบ๊วเลยไหม น่ารักมาก อยากเห็นตอนไหนนะ ตอนไม่มีฟิลเตอร์เหรอ อยากเห็นตอนไม่มีฟิลเตอร์อะ อ่ะน้องออกไปก่อนฟิลเตอร์ที่แม่ อ่ะเอาฟิลเตอร์ อ่ะ ทางนั่งดีๆ อืม ไม่มีฟิลเตอร์
เท่ากันไหม
ไม่มีฟิลเตอร์
โอ้โห อือไม่สวยเอามา เอามา
อ่ะ อ่ะ
ไม่เอาไปก่อนแล้วให้หนู
อ่ะโอเค มีแววเป็นดารา ขอบคุณนะคะจ๊ะเอ๋สาวน้อย สวัสดีค่ะ ทำไมน้องเหมือนฝรั่งจัง ทำไมน้องเหมือนฝรั่งจังพี่เขาบอก
ก็มีผมจองนะ
คนนี้ผมจองแล้วนะร้องให้ชัดๆดิพี่เขาเลยไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ก็มีผมจองแล้วนะ จองแล้วนะก็เป็นแต่ภรรยาภรรยา แล้วมันไม่มีมาม่า
น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
หนูสวยหรือเปล่าที่หนูใช้ฟิลเตอร์เนี้ยเอาไปไหมพี่พี่มีน้องสาวหรือเปล่า
พี่พี่มีน้องสาวหรือเปล่า ไม่มีฟิลเตอร์ก็น่ารักขอบคุณนะคะ ไม่เห็นลงคลิปเลยลงแล้วค่ะ วันนี้ลงไปแล้วนะคะ ลงไปน่าจะหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนี่แหละค่ะ
อืมของใคร
น้าเอียงคอตาม
ไปส่งอีกคนหนึ่งแล้วไปพากันไปดูของมันได้แล้วไป
น่าเช็ดยังอ่ะ
อะไรนะ
เอาไปไปดูที่ไปดูไอ้ที่เอาอิ่มแล้วไปเอา
แบบ
น่ารักจังเลยลูกกี่ขวบแล้วคะ ห้าขวบค่ะ น่าเอ็นดูจัง
ซื้ออะไรมาเอาตังค์ไหนซื้อมากมายใช่ไหม
อะไรนะขออนุญาตคุณแม่อะไรนะ ขออนุญาตคุณแม่เอาน้องลงสตอรี่ได้ไหมครับ ได้ค่ะ วิอ่านไม่ทันอะเร็วมาก
แม่
คอมเมนต์เร็วมากอ่านไม่ทันนะคะน้องเหมือนลูกครึ่ง
แม่
กระทั่งสีผม
แม่ ไม่อยากไปแล้ว
อยากไปเล่นแล้วเหรอ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะลงไลฟ์ละแป๊บนึง น้องกี่ขวบดูไม่เบื่อเลยห้าขวบค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็จะไปเฝ้าหนูเล่นกับพี่เฟิร์สกับพี่ทันเหรอ
ใช่ค่ะ จะไปเฝ้าหนูเล่นกับพี่เฟิร์สกับพี่ทัน
แม่ พี่เฟิร์สกับพี่ทันเขาเล่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวหนูเล่นไปชั่วโมงหนึ่งเขาก็
กลับไปนานแล้ว
บอกว่ากลับบ้าน
พี่เฟิร์สกลับไปนานแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวหวีผมก่อนเดี๋ยวจะได้ไปเล่นกับพี่
พี่เฟิร์สมาตั้งแต่สี่โมง
โอเค แล้วแม่ก็จะไปเฝ้าหนูใช่ไหม
Fc ครับ ลูกสาวขอบคุณค่ะ อยากเห็นลูกอีกคนของแม่ น้องยังไม่ขึ้นมาเลยค่ะ ลงไปดูไก่ดูปลาดูอะไรเขานั่นแหละ เดี๋ยวจะเอามาเข้ากล้องให้ดูนะคะ วันหลัง อ่านไม่ทันอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าอ่านใครไม่ทันนะ น้องเป็นดาราเด็กได้เลยค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ อนาคตไกลรอติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย เต้นเพลงพี่ลิซ่าได้ไหม อ๋อ ได้นี่วันนั้นหนูเต้นให้แม่ดูอยู่ เดี๋ยวเต้นให้พี่เขาดูหน่อยดิ
ได้ดิ
โอเค แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้องจะเต้นเพลงพี่ลิซ่าให้ดู อ้าว ยื่น หันหน้าไปทางกล้อง อ้าว ทำยังไง ร้องเพลงด้วยอ่ะ
เซลาบเลสโลเมลาบเลสโลเมเฮ
เต้นแบบมั่วๆนะคะ
ก็เดาให้ดูไหม
อืม อย่าพูด
ก็ตาย
ไม่เพราะ
แม่
จ้า น่ารักจังเลยลูกสาวขอบคุณนะคะ
พี่ แม่ว่าอะไรพี่เฟิร์สจะมา
เดี๋ยวก็มาแล้ว อุ๊ย พี่เขาส่งหมี่มาให้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับน้องหมี่ตัวใหญ่ด้วยนะคะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะเก้าอี้เหรอ
น่ารักจัง ขอบคุณนะคะ
แม่ เมื่อกี้เห็นเก้าอี้ใช่ไหมเหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นชักโครก